หลังจากที่เจ้าหน้าที่ไม่ออกมานะครับทางองค์หลวงปู่และก็พี่น้องจำเป็นที่จะต้องเข้าไปแจ้งความตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับประชาชนสามารถเข้าถึงระบบความเป็น
อ้างว่าไม่เข้าหลักยังไม่ผิดกฎหมายยัง มีการชดใช้เงินแล้ว ของพระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็ ธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วก็ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ทั้งที่เหตุเกิดเนี่ยไม่ได้ไกลจากสอรสไม่ได้ไกลจาก สถานีตำรวจทุ่งสองห้อง แล้วก็
พี่น้องทั้งหลายครับที่ภาพหลวงปู่นะครับพี่น้องสื่อสารมวลชนกำลังบันทึกภาพที่หลวงปู่พระพุทธอิสระนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะครับกำลังขึ้นไปยังสถานีตำรวจนครบาล นะครับคนบาดเจ็บนะครับนครบาล สนทุ่งสองนะครับพี่น้องที่บาดเจ็บให้ตั้งแถวตรงนี้นะครับเอาเชิญครับเราจะร่วมกันเรียกร้องความเป็นธรรมให้กลับมา กับมวลมหาประชาชนที่เราทั้งหลายครับอย่างที่เราทราบ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เราขับรถจอดไฟแดงเราจอดรถในที่หวงห้ามเราก็มีความผิดใช่ไหมครับน้องและเจ้าหน้าที่ก็แจ้งความเอาผิดกับเราเพราะเราทำผิดกฎหมายแต่ในขณะเดียวกันที่เจ้าหน้าที่กระทำการอันเกินกว่าเหตุทำความผิดต่อประชาชนเรา
หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ กล่าวโทษดำเนินคดีกับ
เดี๋ยวบันทึกข้างบนด้วยว่าเอามาทำอะไรนะไม่ใช่เซ็นชื่อเฉยๆเดี๋ยวเขาไปเขียนอย่างอื่นยุ่งเลย เป็นผู้บาดเจ็บในคดี
เราก็จะเอาเงินจำนวน
ปฏิเสธไปไม่ว่าแต่เมื่อวานซืนนี้ปปช.ชี้มูลความผิดชัดเจนแล้วว่ามีมูล เมื่อวานเราก็